ว้าบโอ้โหนี่ครับ บินดีขนาดนี้
ตะวันรีวิวสวัสดีครับ วันนี้จะมาดูเทคนิคการ Take off ให้น่าประทับใจนะครับ การ Take off ก็คือการที่เรา บินขึ้นจากพื้นขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะวิ่งในทิศทางนี้ถูกไหมครับ แล้วเราก็จะดึง elevator elevator คือตัวท้ายนะครับ เพื่อให้เครื่องเชิดขึ้นแล้วก็บินต่อนะครับ พอได้ระดับปุ๊บเราก็จะปรับให้มันตรง แล้วเราจะซ้ายหรือขวาก็ว่าไป แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นการให้เครื่องบินขึ้น พอขึ้นไปปั๊บ จะให้ม้วนอย่างนี้เลยนะครับ ม้วนหงายท้อง แล้วก็เลี้ยวต่อนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวไป พอเลี้ยวไปเสร็จเรียบร้อย เราก็กลับมาท่าปกติแล้วก็บินสำหรับวิธีการบินท่านี้นะครับ ง่ายมากเราใช้แค่2จุดนะครับ ตัวแรกคือใช้ up down คือตัวนี้ ตัวที่2เราใช้ aileron ก็คือซ้ายขวานี่ step แรกนะครับ เราเร่งความเร็วสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วเราก็ดึง up down ขึ้นนะครับ ให้เครื่องบินเนี่ยเชิดขึ้นในมุม แบบนี้เลยคือประมาณสัก45 องศา พอได้ระดับปุ๊บเนี่ย up down เนี่ยเราคืนได้แล้วนะครับเครื่องบินจะบินท่านี้ หลังจากนั้นเราดัน aileron ไปทางซ้ายนะครับ เครื่องบินก็จะบิด หงายท้อง แล้วเราก็กลับมาตรงกลาง แล้วเราเลี้ยงตัว elevator ไว้นะครับ อย่าให้มันตกลงอย่างนี้ ให้หัวมันเชิดเป็นแบบนี้ต่อไป สักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราคิดว่ามันได้จังหวะแล้ว เราก็ดัน aileron ไปทางซ้ายเหมือนเดิม ดัน aileron ซ้ายปั๊บเครื่องบินก็จะม้วนกลับมาท่านี้ แล้วเราก็คืน แล้วเราก็บินต่อตามปกตินะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ได้ ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนเอาใหม่นะครับ ขั้นแรกนะครับ เร่งคันเร่ง ดึง up down ขึ้น พอเครื่องเชิดขึ้นท่านี้คืน ผลักไปทางซ้าย เครื่องบิด พอหงายท้องเสร็จปุ๊บเราคืนตรงกลางนะครับ แล้วประคองไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราบิดซ้ายอีกทีหนึ่งเครื่องก็จะม้วนกลับ แล้วเราก็คืนท่าตรงนี้ เราก็บินต่อตามปกติ ไปดูคลิปกันครับ ง่ายๆ สนุกด้วยแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ มาฝึกกันครับ เอาแล้วนะครับจะ speed ช้าลงนะครับ เร่งคันเร่งดึง elevator ขึ้น พอได้มุมคืน elevator ใช้ aileron เพื่อบิดไปทางซ้ายเพื่อตีลังกา แล้วบิดไปทางซ้ายทีเพื่อตีลังกากลับ ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้ speed จะช้าลงแล้วนะครับ เร่งคันเร่งแรงเลยนะครับ แล้วก็ดึง elevator หรือที่เรียกว่า up down นะครับ ดึงขึ้น หัวเชิดขึ้นดูมุมนะฮะ มุมจะขึ้นชันเลยนะครับ และเครื่องก็จะแรงพอสมควร หลังจากนั้นนะครับ พอได้มุมปั๊บคืน elevator ผลัก aileron ไปทางซ้าย เครื่องหงายท้อง ก็คืน aileron กลับมานะครับ ประคอง elevator ไว้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ผลัก aileron ไปทางซ้ายอีกรอบหนึ่ง ให้เครื่องกลับมาในท่ามาตรฐาน แล้วเราก็บินต่อ ลองเอารีโมทมาฝึกเลยก็ได้นะครับละครับ เริ่มนะครับ จะเร็วขึ้นแล้วนะครับ เร่งคันเร่ง ดึง elevator ขึ้น ได้มุมปุ๊บ คืน elevator บิดซ้ายด้วย aileron ผลักซ้ายนะครับ แล้วหยุดให้ aileron อยู่ตรงกลางนะครับ ประคอง elevator ไว้ หลังจากนั้นผลัก aileron ไปทางซ้ายอีกรอบหนึ่ง กลับมาท่าเดิมปกติ แล้วก็บินต่อ เป็นไงครับ พอได้หรือยัง เร็วขึ้นอีกนิดนะครับ เร่งคันเร่ง ดึง elevator aileron ซ้าย aileron ซ้าย ครับ ลองฝึกกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ
ว้าบโอ้โห นี่ครับ บินดีขนาดนี้